สวัสดีค่ะครูติ๊กนะคะ วันนี้มีกิจกรรมวิชาพละศึกษานะคะ มาให้เด็กๆดูนะคะ คือการวิ่งซิกแซกนะคะ เดี๋ยวเด็กๆตามไปดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ยืนตรงค่ะ แล้วก็ก้าวเท้าขวาไปข้างหน้าหนึ่งก้าวนะคะ คุกเข่าลง เอามือแตะพื้นนะคะ อันนี้เรียกว่าท่าเข้าที่ค่ะ ต่อไปท่าที่สองระวังค่ะ คือดันเข่าให้ขึ้นสูงนะคะ ประมาณนี้นะคะ ระวังค่ะ ต่อไปไปค่ะ วิ่งอ้อมสิ่งกีดขวางเลยนะคะ โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะเด็กๆ แต่ถ้าเด็กๆไม่มีสิ่งกีดขวางเหมือนครูติ๊กนะคะ ครูติ๊กแนะนำให้เป็นขวดพลาสติกก็ได้ค่ะ หรืออะไรก็ได้ค่ะที่สามารถเด็กๆสามารถวิ่งอ้อมได้ค่ะ ขวดพลาสติกก็จะมาประมาณนี้ค่ะ ตั้งเว้นระยะห่างพอประมาณนะคะ เด็กๆไปลองทำดูนะคะ แล้วส่งคลิปวิดีโอมาให้ดูบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ